กลับมา เข้าลู่เข้าทาง จนสอบเตรียมทหารได้ครับ สวัสดีครับพี่ชื่อนักเรียนเตรียมทหารสิทธิบูรณ์เอี่ยมศรี ชื่อเล่นชื่อเพิร์นนะครับเหล่าทหารบกครับ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 64 พี่มีเรื่องจะฝากน้องๆ 3 เรื่องครับ เรื่องที่ 1เรื่องการอ่านหนังสือ การเรียนห้องเรียนเนี่ยเราจะทำความเข้าใจจด short note จดสรุปไป ในการอ่านหนังสือเองนะครับ ก็อ่านตามที่จดมานะครับ อ่านสัก2รอบ3รอบให้เข้าใจ จากนั้นฝึกทำโจทย์ครับทำโจทย์หลายๆข้อ ต่อไปเป็นเรื่องการออกกำลังกายนะครับ เราควรมีวินัยในการออกกำลังกายไม่ละทิ้ง และเรื่องที่3เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องมีใจครับ ของพี่เนี่ย พี่ก็มีเรื่องการใช้อุปกรณ์นะครับ เป็นปัญหาใหญ่ของพี่เลยครับ พี่ก็กลับตัวนะครับ ละทิ้งครับ กลับมา เข้าลู่เข้าทาง จนสอบเตรียมทหารได้ครับ ในส่วนของพี่เป็นของโควต้าจังหวัดนะครับ มีในปี 64 เป็นปีแรกของจังหวัดสมุทรสาครนะครับและพี่ก็ขอให้น้องๆสู้ต่อไปนะครับ ติดกันเยอะๆครับเดอะวันครับ ขอบคุณครับ